ล่าสุดอ๋อม อรรคพันธ์ฝากข้อความนี้บอกทุกคนหลังหายไปรักษาตัว ทำเอาแฟนคลับใจฟูที่ก่อนหน้านี้มีภาพล่าสุดของพระเอกหนุ่มอ๋อง อรรคพันธ์ ณ มาศที่ดูแข็งแรงหน้าตาสดใส หลังพักรักษาตัวจากมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดอินสตาแกรมเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความชวนทุกคนที่รักอ๋อมมาร่วมอวยพรวันเกิดของพระเอกหนุ่มที่ใกล้จะถึงในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม และหนุ่มอ๋อมได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดถึงทุกคนครับ งานนี้แฟนๆปิ่มหัวใจสุดๆ ต่างคอมเมนต์กลับกันเพียบ ความคิดถึงหนุ่มอ๋อมไม่แพ้กันเลย อีกทั้งก่อนหน้านี้เพจ เฟซบุ๊ก หนึ่งได้มีการเผยภาพล่าสุดอ๋อม อรรคพันธ์โดย เฟซบุ๊ก ดังกล่าวได้แชร์ภาพล่าสุดอาการดีขึ้นมาก ดูสุขภาพเหมือนกลับมาดีขึ้นมากแล้ว หน้าตามีรอยยิ้มสดใสขนาดไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งทำให้แฟนๆได้เห็นหน้าพระเอกหนุ่มคลายความคิดถึงไปได้บ้าง หลังห่างหายจากวงการทั้งนี้มีแฟนๆแห่เข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์ดีใจ ที่ได้เห็นหนุ่มอ๋อมอีกครั้งกลับมามีสุขภาพแข็งแรง และข่าวดีนี้ปรากฏขึ้นเมื่อพี่สาวคนสนิทในวงการกีตาร์ศิริพิษได้ไลฟ์สดผ่าน ไอ จี และพระเอกคนดังอ๋อม อรรคพันธ์ได้เข้าไปทักทายในไลฟ์ทำให้พี่สาวคนสนิทอัปเดตอาการป่วยของอ๋อมให้แฟนๆฟัง อ๋อมตอนนี้โอเคสุขภาพดีขึ้นเป็นลำดับสดชื่นขึ้น จะพยายามขอร้องอ้อนวอนให้นางมาเล่นละครปีหน้าน่าจะได้นะพี่ว่าไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปให้นางมาคอนเฟิร์ม พี่อ๋อมตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมากๆค่ะ ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นห่วงจริงๆ นางดีขึ้นมากๆ นอกจากนี้กีตาร์ศิริพิษยังบอกอีกว่าอ๋อม อรรคพันธ์ชอบส่องไอจีตนเอง นางชอบแอบมาส่องไอจีพี่ว่าวันนี้พี่ทำอะไรบ้าง คิดว่าอีกไม่นานคนได้กลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดเหมือนเดิม ที่หายก็เพราะกำลังใจด้วยที่ส่งมาให้ ถือเป็นข่าวดีแฟนๆที่รอคอยเรามานับถอยหลังติดตามผลงานหนุ่มอ๋อมกันดีกว่าค่ะ